ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งลักษณะว่า ต้นทุเรียนนี่มันเป็นจั่งใด มันคือต้นทั่วไปบ่ ลักษณะมันก็เป็นใบเรียวๆ แต่ว่าข้างในมันสิเป็นคนละสีเด้ ข้างนั้นสิสีเขียว ข้างนี้มันสิเป็น น่ะ มันสิเป็นออกน้ำตาล มันสิเป็นออก มันสิใบ ลักษณะเป็นจั่งซี้ ให้รู้จักว่าเป็นต้นทุเรียน บาดนี้ลำต้นมัน มันก็เป็นกิ่งก้านสาขาออกมาที่นี่ เกิดหน่วยขึ้นมาจั่งใดคือเป็นจั่งซี้ มีหนาม โอ้ แปลกอยู่ ฉันก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ล่ะในชีวิตได้มาจับมาบายต้นทุเรียนนี่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าดีใจหลายที่ว่าได้มาเห็น ถ้าออกใกล้กันก็เป็นแฝด นี่เห็นบ่
เป็นแฝดเลยเหรอ
เป็นแฝดเลย โอ้ บ่แม่น มันอยู่ใกล้กันเฉยๆ นี่ เอา ถ่ายใกล้ๆ ให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งกันน่ะ มันคือเป็นตาแซ่บแท้ บัดอยู่บ้านเฮามันคือแพงคักแพงแน่ จนว่าบ่กล้าซื้อกิน บาดนี้ได้มาจับมาบายต้นมันเลยนี่ เห็นบ่ ทั้งต้น ทั้งหน่วย ทั้งดอก เนี่ย ทั้ง เอ้ย อยู่ใกล้ๆ แหม ต้นนี่แหม เป็นตาเหลือใจ เห็นเขาขายอยู่บ้านเฮานี่ บ่กล้าซื้อกินดอกค่ะ มันแพง บ่ทันกินจักเทื่อเลยปีนี้ ว่ามันแพง <laughs> เดี๋ยวไปเห็นคักๆ แล้ว ดีใจหลาย ดีใจหลายเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ลักษณะเป็นจั่งซี้แหละค่ะ ถ้าไปเห็นอยู่ไสกะรู้จักว่านี่เด้อต้นทุเรียน อายุ 20 ปี ทุเรียนรอบนี้อายุ 20 ปี ถามสอบถามเจ้าของสวนเพิ่นแล้ว ถ้าผู้ใดมีทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอกันทละ จังหวัดศรีสะเกษนี่ อำเภอกันทละนี่ หลักนี่ แสดงว่าเพิ่นมีเงินหลายนะครับ คนมีตังค์ แต่ผู้ใดมีบักทุเรียนภูเขาไฟนี่ แสดงว่าคนมีตังค์ สุดยอดอีหลีค่ะ แซ่บ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเอา
ตัดต้นนี้กับต้นนี้ไปแล้ว
โอเคค่ะ อันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ